ผูกสนิทชิดเชื้อนั้นยากเหลือ ถึงเหล็กฝากผูกไว้ก็ไม่มั่น จะผูกด้วยมนต์เสกลงเลขยันต์ ก็ไม่มั่นเหมือนผูกไว้ด้วยไมตรี นะคะท่านผู้ชม รักษามิตรไมตรีให้ยืดยาวนะคะ เราก็ต้องถนอมมิตรที่ดี ถนอมกัลยาณมิตรเอาไว้ให้ได้นานที่สุดนะคะ มันเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ในคำว่าอยู่ในโลกใบเดียวกันนะคะ มีคำกลอนนะคะ ฝากท่านผู้ชมมันเป็นเหมือนบทโคลงนะคะ เพื่อนกินสิ้นทรัพย์แล้วแหนงหนี หาง่ายหลายหมื่นมีมากได้ เพื่อนตายถ่ายแทนชีอามาตย์ ยาก ยากฝากผีไข้ ยากแท้จักหานะคะ คนเราเนี่ยเพื่อนแท้หายากนะคะ กัลยาณมิตรที่ดีก็หายากนะคะ มีแต่ดีได้ไม่นาน ดีได้ไม่ตลอด ก็ออกฤทธิ์ออกเดชนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะพบเจอผู้คนแบบนั้นเสียมากกว่านะคะ เนี่ย การเกิดมาเป็นมนุษย์นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ พบเจอหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิต ทั้งคนดี คนชั่ว คนไม่ดี หรือคนที่ดี คนดีมากก็อาจจะถูกดูถูกว่าเป็นคนโง่ ทั้งๆที่เขาดีแสนดี กลับไปมองว่าเขาโง่ ไม่รู้จักรักษาคนดีๆเอาไว้นะคะ นั่นแหละเขาเรียกว่าไม่เรียนรู้ในการที่จะมองคน โอ้ น้องเหมียว น้องปลาทู มีอะไรจ๊ะ ร้องจัง เดี๋ยวสิลูก เดี๋ยว เดี๋ยวนะลูกนะ โอ้ โอ้ ไม่ร้องลูก ไม่ร้อง เดี๋ยวแม่ทำคลิปแป๊บเดียว คำโบราณกล่าวว่าเห็นช้างขี้ อย่าไปขี้ตามช้าง ช้างตัวโตเนี่ย รูก้นมันก็โต จึงขี้กองโตนะคะ หากเราเป็นตัวเล็กเท่าหนูนะคะ เล็กกว่าช้างมาก ถ้าตัวเราเล็กเท่าหนูเนี่ย แสดงว่าเล็กกว่าช้างมากเลยค่ะ นะคะ จะไปขี้กองโตเท่ากับตัวช้างเนี่ย มันก็ทำไม่ได้นะคะ มันจะบาดเจ็บนะคะ <laughs> มันจะบาดเจ็บนะคะ เพราะฉะนั้นการแข่งประชันอวดร่ำอวดรวย อวดมีนั่นอวดมีนี่นะคะ มันเป็นทุกข์ทางใจได้นะคะ เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ไปเที่ยวแข่งกัน โอ้ย ขี่เบนซ์ก็แข่งกับพวกขี่เบนซ์อ่า จากเบนซ์ราคาเท่านี้ รถเบนซ์ราคาเท่านี้ก็โข่มกันไปซื้อรถเบนซ์ที่แพงกว่าอีกนะคะ ไปฟ้ารถที่แพงกว่าอีกข่มกันเขาเรียกว่าแข่งกันอวดร่ำอวดรวยนะคะ แต่ถ้ารวยจริงก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ารวยไม่จริงเราไปขี้ตามช้างนี่ก็ผู้ที่ตัวเล็กเหมือนกับหนูนี่มันก็บาดเจ็บได้นะคะ เปรียบเสมือนผู้คนนั่นแหละค่ะ คนจนจะไปแข่งกับคนรวยนะคะ มันก็ปวดเจ็บหัวใจเปล่าๆนะคะ คนเราบุญวาสนาไม่เท่าเทียมกันแน่นอน แม้แต่นิ้วมือนะคะก็ยังไม่เท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้นหาความสุขใส่ตัวนะคะ ด้วยความคิดที่รู้จักมองตัวเองให้มากนะคะ อย่าไปขี้ตามช้าง เดี๋ยวมันจะบาดเจ็บเอานะคะ เนี่ยบางคนเนี่ยแข่งกันเรื่องวัตถุนะคะ คนนั้นใส่สิบกะรัต คนนั้นใส่สามสิบกะรัต แข่งกันไปแข่งกันมา สุดท้ายแล้วนะคะ ยังไงยังไงก็หนีไม่พ้นความตายอยู่ดีนะคะ อันนี้ก็มีคติในคำพูดนะคะ ไม่ได้พูดให้มันไร้สาระจนไม่มีอะไรที่น่าฟังนะคะ วันนี้ก็วันพระวันมาฆะเป็นวันเวียนเทียนด้วยนะคะ เจ้าของคลิปก็ได้ไปวัดทำบุญแบบเรียบง่ายนะคะ บุญนี่มันอยู่ที่จิตใจนะไม่ได้เอาเงินไปซื้อบุญนะคะ เราทำจิตใจให้ผ่องแผ้วแล้วเราก็ทำบุญนะคะนะคะ เราไม่ได้เอาเงินไปซื้อบุญแต่หลายๆท่านนี่คิดว่าไปทำบาปทำกรรมมาแล้วก็โอ้ต้องทำทำบุญด้วยเงินเยอะๆนะคะเออมันมันตัดเวรกรรมไม่ได้หรอก ถ้าเราไปทำเวรทำกรรมมาไว้เงินไปซื้อบุญตัดเวรกรรมไม่ได้นะคะเอ่อเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายนะคะนะเราต้องหมั่นทำความดีนะคะ แล้วก็อย่าทำความชั่ว อย่าสร้างกรรม อย่าสร้างเวร อย่าฉ้อโกงผู้อื่น เน้นนักหนาทุกๆคลิปนะคะ เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน จะเน้นพูดเสมอทุกคลิปเลยว่าอย่าฉ้อโกงผู้อื่น อย่าอยากได้ของคนอื่นนะคะ มีเรี่ยวมีแรงนะคะ คนเราเกิดมานิ้วมือก็เท่ากัน ตาไม่บอดก็ขยันทำมาหากินสร้างฐานะตัวเอง ไม่ต้องไปเที่ยวหลอกเที่ยวล่อนะคะ เป็นมิจฉาชีพฉ้อโกง เอาบ้านของเขา เอาที่ดินของเขา มันเป็นสิ่งที่น่าละอายนะคะ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ฉลาดนะคะ อย่างนั้นเขาเรียกว่าคนไม่ฉลาด เขาเรียกว่า คนฉ้อคนโกง คนมีความผิดทั้งศีลธรรมและมีความผิดตามกฎหมายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น ทุกๆท่านที่รู้ตัวว่าเป็นมนุษย์ก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ผู้คนที่มีนิสัยขี้ฉ้อขี้โกง บางบ้านบางครอบครัวนี่สอนลูกให้ฉ้อให้โกง ใครขโมยอะไรมาก็มาฝากพ่อแม่ไว้ พ่อแม่ก็ปิดปากเงียบนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เพื่อนมนุษย์ทั้งหลายนะคะ ไม่เรียกว่ากัลยาณมิตรที่ดีนะคะ เรียกว่า คนกลุ่มนั้นคือกลุ่มที่ไม่น่ามาเกิดมาเป็นมนุษย์ น่าจะอยู่ในขุมนรกเสียให้นานๆนะคะ เพราะว่าในโลกมนุษย์นั้นอยากให้มีคนดีมากกว่าคนชั่วนะคะ นะคะ เรื่องที่จะพูดอีกก็คือ หลีกให้พ้นจากพวกอบายมุขต่างๆ การพนันนะคะ การพนันทุกประเภทเนี่ยมันไม่ดีหรอกค่ะ ไปฝึกเล่น ไปฝึกหัดเล่นการพนันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งไม่ดีทั้งนั้น แม้กระทั่งว่าเล่นไก่ชนนะคะ อันนี้ก็พูดได้นะคะ เพราะว่าวันนี้วันพระนะนะ เราก็พูดกันในสิ่งที่ดีๆ มันมีนิทานและมันเป็นเรื่องจริงด้วยนะคะ คือมีเรื่องเล่ากัน พวกที่เล่นไก่ชนนี่แหละค่ะ ต่อมาก็ใช้เวรใช้กรรมคล้ายๆโรค โรคชักกระตุกอะค่ะ พอเวลาไปร้านตัดผมเนี่ย ไปร้านเขาเป็นผู้ชายนะคะ ก็ไปร้านตัดผม แล้วเขาก็มือของเขาก็จะชักกระตุก เวลารับประทานอาหารเนี่ย มือของเขาเนี่ยก็จะจับช้อนอาหาร ตักอาหารใส่ปาก แต่กว่าจะถึงปากได้เนี่ย มือนี่ชักกระตุกตั้งหลายที ชักกระตุกหนึ่งทีสองที ช้อนก็ยังไม่เข้าตรงกับรูปากอีก ก็ไม่ได้รับประทานอาหาร ข้าวก็ตกออกจากช้อนข้าว ก็เล็งมาอีก กว่าจะพามือเข้าตักข้าวใส่ปากได้เนี่ย มือก็ชักกระตุกกระตุกกระตุกอยู่อย่างนั้นน่ะนะ กว่าจะได้กินแต่ละ คำแต่ละคำ กว่าข้าวจะได้เข้าปาก หรือว่าน้ำจะได้เข้าปากนี่ ทุเรศทุรังนะคะ ทางสายตามากมาย นั่นก็เป็นผลกรรมอะค่ะ เพราะว่าชอบ ของคนนั้นชอบเล่นไก่ชนมากเลย ไอ้คนที่เล่นไก่ชนนี่ก็ทรมานสัตว์นะคะ แหม ใส่เดือยปลอมให้แหลมให้ไก่มาตีกัน พวกชนวัวชนควายชนอะไรก็แล้วแต่นะคะ พวกที่เอาสัตว์มาทรมานชนกัน แล้วมาพนันกัน เพื่อตัวไหนแพ้ตัวไหนชนะ บางคนนะไก่ชนตัวไหนแพ้มันแกงไก่ไก่ชนตัวนั้นซะเลยนะคะ อันนี้มันไม่ใช่สิ่งที่ดีนะคะ ไม่ต้องโลกสวยนะคะ คือเราพูดกันเรื่องเวรเรื่องกรรมนะคะ คำว่าการพนันมันก็ไม่ดีอยู่แล้ว เอาสัตว์มาทรมานเป็นไก่ชนมั่ง ควายชนมั่ง วัวชนมั่ง ทั้งหมดเนี่ย ผิดทั้งนั้นละค่ะ ผิดทั้งศีลธรรมด้วยค่ะ เอาสัตว์มาทรมาน นึกดูสิคะ ขนาดนักมวยต่อยกันนะ เขายังบาดเจ็บนะคะ เพราะฉะนั้นสนับสนุนดูกีฬาที่ไม่ทรมานสัตว์ สนับสนุนดูกีฬาที่ไม่ทรมานเนื้อหนังมังสาของมนุษย์นะคะ จะเป็นกีฬาที่งดงามนะคะ งดงามทั้ง เอ่อ มองด้วยสายตานะคะ ไม่เกิดอาการที่ดูแล้วโอ้ยน่าสงสาร น่าทุเรศ น่าทุรังนะคะ นะ เรามีอะไรมากมายในโลกใบนี้ที่จะสร้างสรรค์ให้น่ามองนะคะ บางรายก็ชอบแต่งตัวอวดกันนะ ไม่มีรถเบนซ์ก็ไปเช่ารถเบนซ์ ไม่มีรถ บี เอ็ม ก็ไปเช่ารถ บี เอ็ม มาจีบผู้หญิงจีบสาว บางคนก็เอารถเจ้านายนะคะ เป็นคนขับรถ แต่พอเจ้านายเผลอนี่ก็เอารถเบนซ์ เอารถ บี เอ็ม เอารถ เอ่อ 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 อะไรก็แล้วแต่ที่แพงๆเนี่ยขับไปจีบสาวนะคะ คือไปหลอกผู้หญิงว่าตัวเองมีฐานะ นี่ก็เรียกว่าคล้ายๆกับ อ่า คล้ายๆกับหลอกลวงอยู่ดี หลอกลวงตัวเองแล้วยังหลอกลวงผู้หญิงอีกนะคะ อันนี้นะคะเขาเรียกว่าหลอกได้ไม่นานหรอกค่ะ สักวันความจริงก็คือความจริงนะคะ ความรักไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สินที่จะ เอ่อ เอามาอวดจีบสาวนะคะ ความรักอยู่ที่ความเข้าใจ หมดความเข้าใจเมื่อไหร่หมายความว่าครอบครัวแตกแยกนะคะ ความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม คนที่แต่งงานกันถ้าอยู่กันด้วยความเข้าใจเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อยู่ได้ตลอดรอดฝั่งนะคะ แต่ถ้าอยู่กันด้วยความไม่เข้าใจ อยู่กันด้วยว่ารักแน่นอนนะครอบครัวนั้น สามีภรรยานั้น ถ้ารักด้วยความไม่เข้าใจแล้ว เชื่อเหลือเกินว่ามีความทุกข์แน่นอน อยู่กันไปไม่ยืดนะคะ คนเราเนี่ยมันมีหลายแบบจริงๆนะคะ ยังไงวันนี้วันพระนะคะ ท่านผู้ฟังทั้งหลายนะคะ ก็หาความสงบทางจิตใจด้วยการสวดมนต์ภาวนาเล็กๆน้อยๆ ไม่ต้องถึงกับทรมานร่างกายนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็จะมีแต่ความสุขนะคะ เริ่มต้นมองอะไรให้มองสิ่งที่สวยๆงามๆนะคะ อย่าไปมองคนอื่นที่เขามีอะไรสวยๆงามๆแล้วไปคิดตีหัวเขา ตีท้ายทอยเขาจะไปลักขโมยของเขา รีดไถสมบัติเขา นานาที่จะทำให้เพื่อนมนุษย์ด้วยกันนั้นมีความทุกข์นะคะ ไปเข็นไปฆ่าเขาก็หนีคุกหนีตารางไม่พ้นนะคะ วันพระวันนี้ขอให้ทุกคนนะนะอยู่ในศีลอยู่ในธรรม เรียนรู้กันนะน้องๆวัยรุ่นทั้งหลายนะคะ ถึงจะวัยแก่ แปดสิบ เก้าสิบ บางคนก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเรื่องศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรมหรอกค่ะ รู้แต่ว่าหิวข้าว หิวน้ำ ไม่มีเงินใช้ และมีเงินใช้ อ่า บางคนรู้อยู่แต่เรื่องนั้นเนี่ย แต่เรื่องว่า หนึ่งชีวิตที่เกิดมาอายุ เจ็ดสิบ ปี แปดสิบ ปีเนี่ยจะสอนลูกสอนหลานเนี่ย ให้เป็นคนดีสอนไม่เป็นนะคะ จริงๆนะคะ บางคนสอนไม่เป็น สอนแต่ว่า ให้เห็นแก่ตัว แย่งของคนอื่นมา ขโมยของคนอื่นมานะคะ บางคนนี่หน้าตาก็ดีดี เห็นกระเป๋าของใครวางไม่ได้ หยิบไปถึงซึ่งหน้าเลย เอาเงินของเขาหมด เป็นบาปทั้งนั้นนะคะ เป็นบาปติดตัว เพราะว่าคนนิสัยขี้ลักขี้ขโมย มันจะติดนิสัยแก้ไม่ได้ นะ เอาไปใส่คุกออกมามันก็ลักขโมยอีก คนขี้ลักคนขี้ขโมยนี่นะ มันน่าจะมีกฎหมายออกมาว่าสับมือให้ด้วนทั้งสองข้างนะคะ อันนี้อย่าบาปอย่ากรรมนะคะ เพราะว่า มันแก้นิสัยไม่ได้นะคะ คนเราก็ต้องรับกรรมกันให้หนักๆนะคะ เพราะฉะนั้น นะคะ เพื่อนเพื่อนทั้งหลายกัลยาณมิตรทั้งหลายนะคะ มันหาความสุขให้กับตัวเองนะคะ ด้วยวิธีที่ ไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยกับผู้อื่นนะคะ จะสุข เราก็ที่ตัวเรานี่แหละ จะทุกข์ก็อยู่ที่ตัวเรานี่แหละ และอย่าสร้างความทุกข์ให้กับผู้อื่น และผู้อื่นก็อย่าสร้างความทุกข์ให้กับเรา พบกันใหม่นะคะ คลิปหน้าด้วยภาพดอกไม้ธรรมดาธรรมดานะคะ เนื่องจากว่าเจ้าของคลิปเป็นคนที่ไม่เลิศวิสมาลาอะไรตรงไหนนะคะ ชอบความเรียบง่าย เพราะฉะนั้นภาพทุกภาพก็เรียบง่ายสำหรับผู้ที่ชอบนะคะ ผู้ที่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรค่ะ คนเรานานาจิตตังนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ให้มีแต่ความสุขร่ำรวยมากๆยิ่งขึ้นไปด้วย คำว่ารวยแบบบริสุทธิ์นะคะ ไม่ค้าขายยาเสพติด ไม่ค้ามนุษย์นะคะ ไม่ค้าโลกีนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็อย่าขายตัว ถ้าเป็นผู้ชายก็อย่าเป็นแมงดานะคะ เราอยู่ในโลกใบนี้เราปรุงแต่ง จิตใจให้มันงดงามนะคะ ถึงแม้ไม่รู้จักเทพบุตร ไม่รู้จักนางฟ้าในชั้นดาวดึงส์แต่ให้เรานึกมโนไปว่าต้องดีสะอาดหมดจดในคำว่าเป็น เทวดาหรือว่านางฟ้านะคะนะคะ ทีนี้คนที่เป็นมนุษย์นะคะ ก็หล่อหลอมจิตใจของตัวเอง หล่อหลอมหัวใจของตัวเองนะคะ ให้เป็นคนดีที่สุดเข้าใจว่าดีเป็นอย่างไร ไม่ดีเป็นอย่างไร ชั่วเป็นอย่างไร ที่เขาเรียกว่าชั่วนั้นเป็นอย่างไรนะคะ เราต้องอ่านคำแต่ละคำและเอามาพิจารณา ให้มันถ่องแท้ให้มันถูกต้อง ต้องรู้จักสอนตัวเองนะคะ พ่อแม่สอนให้เดิน จากนั้นเราเดินได้แล้วเราก็ต้องสอนตัวเอง ให้อยู่ในโลกใบนี้ให้ได้ด้วยความเข้มแข็ง เข้มแข็งอย่างถูกต้อง ไม่ใช่เข้มแข็งแบบยกพวกประละรานผู้อื่นนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ นอนหลับฝันดีตื่นขึ้นมาให้ได้เงิน มีกำไรกำไรเป็นล้านๆนะคะ ขอให้โชคดีทุกท่านค่ะ กล่าวคำว่าสวัสดี